มาอยู่ต่อกับชีพจรลงพุงนะครับผมกินคาเฟ่มาแล้วเราต้องมากินอะไรนัวๆเน้นๆอิ่มและอร่อยด้วย
ใช่ คุณผู้ชมมันคุ้มจริงๆ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นบุฟเฟ่ที่แท้จริงคือกินไม่อั้นมีทุกอย่างให้คุณเลือกไม่ต้องมานั่งจ่ายเพิ่มจ่ายเติมจ่ายเสริมอะไร
ถูกต้องอิ่มแน่นอนและมีน้ำยาให้เลือก
7น้ำยาด้วยกัน
7 น้ำยามีไข่ต้มจะหยิบอะไรจัดให้แน่นไปเลย
อ่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ค่ะเฮือนหนมเส้นจะเข้าไปด้านในกัน
เฮือนหนมเส้นเข้าไปคุยกับเจ้าของดีกว่าครับ อยู่กับเจ้าของร้านเฮือนหนมเส้นแล้วครับผมคุณเกตนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณเกต
สวัสดีค่ะ
ะ
แต่ว่าที่นี่น้ำยาไม่ได้มีแค่เหนือเท่านั้นมีกี่อย่างที่นี่ครับ
มีทั้งหมด 7 น้ำยานะคะ
7
ค่ะ
เราจะมีทั้งหมด
น้ำยา
4 ภาคเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเหนือกลางใต้อีสานมาครบ
อะไรบ้างคะ
จะมีน้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยว
ค่ะ
เขียวหวานแกงไตปลา
อา อืมอ๋อใต
น้ำยาป่า
้ อา
น้ำยาป่าอีสาน
แล้วก็น้ำพริกแล้วก็
อา
ที่หายากก็คือซาวน้ำ
เอาซาวน้ำก็มีไม่แล้วเขามีหั่นแบบสับปะรดให้เธอเสร็จสรรพจ้าคือที่เนี่ยถ้าจะทานอ่ะมีเครื่องให้ทานครบนะคะคุณผู้ชม
อ๋อมีสาวน้ำด้วยอ๋อ จริงเหรอ ครับผม
อยากจะรู้ว่าอะไรทำให้คุณเกดอ่ะหันมาเปิดร้านเฮือนหนมเส้น
เกดเป็นคนชอบทานขนมจีนอยู่แล้วด้วยแล้วเราก็อยากจะเอาน้ำยาแต่ละภาคมาให้คุณลูกค้าได้ชิม
อา ค่ะ
เพราะว่าเราจะเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็รสชาติค่ะจะเน้นหลัก
อืม อืม
ก็คือแบบเป็นสไตล์แต่ละภาคแบบชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พาไปตักกันลองทานขนมจีนบุฟเฟ่กันว่าคุ้มไหมอร่อยไหมมีอะไรให้ทานบ้างขอบคุณคุณเกดค่ะ
ถูกต้องคุณเกศขอบคุณนะครับ คือน้ำยาเยอะจริงๆ7อย่างนะครับผมเรียงรายอยู่ตรงนี้
นี่ค่ะ หลากหลายคือแล้วอย่างที่บอกว่าอยากกินใต้ก็มีแกงไตปลาน้ำเงี้ยวก็คือภาคเหนือน้ำยาป่ามีแกงเขียวหวานมีแล้วคือเป็นตีนไก่ลอยอยู่ด้านในเต็มเลยเธอ
จริงเหนืออีสานกลางใต้มีครบนะครับผมรับจานมาแบบนี้แล้วเราไปตักเส้นอยู่ฝั่งนู้นกัน
ใช่ ได้ไปเลยขอตักแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำซาวน้ำสักหน่อยเพราะว่าซาวน้ำเนี่ยจะหายากสำหรับที่นี่นะคะ
ผมเอาน้ำเงี้ยวดีกว่า
ได้
น้ำเงี้ยวเนี่ยเขาจะมีเส้นแบบนี้เนาะคนเหนือเขาจะกินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวให้ตักก่อน
นี่
ซาวน้ำของที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าของเขาจะเป็นกะทิสดซึ่งวิธีการก็คือเอาหัวกะทิราดไปก่อน เนี่ย
แล้วก็กุ้งแห้ง
เสร็จปุ๊บยังไงกุ้งแห้ง
โรยไปบนๆก็ได้ครับ
แล้วก็
แล้วก็เขาจะมีเป็น
สับปะรด
สับปะรด
เดี๋ยวจะไว้ข้างๆนี่นะคะขิงได้
วางไว้แนม ขิง ต้องปิดท้ายด้วย
พริกน้ำปลาตามไปที่น้ำเงี้ยวต่อเลยทางด้านโน้นจ้ะ
พริกน้ำปลา ครับผมน้ำเงี้ยวเจ้าโอ้ยดีจังเลย
อุ๊ยของหวานน่ากินจังเลย
คุณแล้วเป็นแบบน้ำเงี้ยวที่มีดอกงิ้วอ่ะ
อ๋อใส่มาครบเลย เครื่องปรุงน้ำเงี้ยวอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
มีกระเทียมเจียวแบบนี้
โรยไป อ่ะ
ประมาณนี้
เอาลูกชิ้นปิ้งไปด้วยคือ
จริงๆสุกมาแล้วนะครับได้
ปิ้งสักนิดสักหน่อยเป็นพิธีแล้วคือความน่ารักคือเนี่ยค่ะน้ำจิ้มเขาจะแบบใส่เป็นถ้วยๆอยู่แล้วเขาจะไม่ได้เปิดเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยสะอาดสะอ้านแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจัดอย่างอื่น
สะอาดสะอ้านจริงๆ
อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็ตักมาอันนี้เป็นน้ำยานะคะแล้วก็อันนี้เป็นขนมจีนซาวน้ำส่วนอันนั้นก็คือ
ใช่ น้ำเงี้ยวจ้า
น้ำเงี้ยวจ้าอ่ะเดี๋ยวลองทานก่อน
ซาวน้ำที่นี่เขาใช้เป็นกะทิสดด้วยนะครับ
กะทิหัวกะทิอะไรอย่างเงี้ยสับปะรด กะทิเขาอร่อย
เพราะว่ากะทิเขาดูข้นเคี่ยวจนข้น
เข้มข้น หอมเส้นขนมจีนก็อร่อยค่ะพอได้พริกน้ำปลาเข้าไปมันก็รสอยู่นะสับปะรดเปรี้ยวๆหวานๆ
ขอลองชิมตัวน้ำเงี้ยวเจ้าคือน้ำเงี้ยวเนี่ยทางเหนือเขาจะมีให้เลือกนะว่าจะกินกับเส้นขนมจีนบ้างหรือเส้นเล็กบ้างหรือเส้นใหญ่ก็มีบางร้าน
เป็นเส้นเล็กเลยเนาะเนี่ย เป็นไงดีมะ
เข้มข้นรสชาติเผ็ดอยู่
แบบ รสจัดแบบคนภาคกลางชอบเนาะ
มีความเผ็ดแล้วก็พอกินกับเส้นอันเนี้ย
อืม
มันจะได้เคี้ยวเพิ่มขึ้นมีความเหนียวนุ่มแล้วเขาใส่มาครบเลยเครื่องน้ำเงี้ยวอ่ะมีแบบ
อืมอืมอืม อืม
ความหอมถั่วเน่ามีกลิ่นของดอกงิ้วอะไรเงี้ย
อืม อ่ะกันเลยส่วนอันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาเลยค่ะผักที่เนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าเขาทำมาสะอาดมากสดมากคือมีผักทุกอย่างที่คุณผู้ชมอยากจะทานอ่ะแล้วจริงๆของเด็ดเขาคือใบชะพูทอดด้วยเนาะแหนมได้ส่วนไข่ต้มก็คือนำของเขามา1ฟองวันนี้สามารถไปหยิบได้เรื่อยๆเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ย้ำว่า1ชั่วโมงครึ่งนะคะ อร่อยเข้มข้นหอมกะทิรสชาติที่เนี่ยจะไม่ได้เผ็ดมากถ้าอยากได้ความเผ็ดก็ตักพริกเพิ่ม
ถือว่าทำแบบใส่ใจอ่ะ
ใช่
ลูกชิ้นปิ้งเขาจะแยกน้ำจิ้มเป็นแบบกล่องใครกล่องมันให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
เพลินๆกินแบบแกล้มกันไปแกล้มกันมากับขนมจีนอย่างเงี้ย
ลองกินลูกชิ้นมั่งนี่ค่ะ อร่อยเนี่ยอร่อยเลย
เลือกลูกชิ้นดี
นั่งกินเพลินๆก็คือคุ้มยิ่งแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าอยากกินกับข้าวที่นี่เขามีข้าวสวยให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เลือดดีมาก
หรอดียังไง
เลือดในน้ำเงี้ยวดีมากไม่มีกลิ่นคาวแล้วแบบมีความหนึบด้านนอกแล้วตรงกลางนุ่ม นี่เพิ่งเปิดร้านนะคนเริ่มเข้าเยอะแล้ว
คนนั่งเต็มแล้วอ่ะ
นอกจากนั้นเขายังมีนี่ อันนี้สั่งมานะครับอย่างที่บอกสั่งมาเพิ่มได้
สั่งมาจ่ายเพิ่ม
มีไส้อั่วมีลาบคั่ว
ลาบคั่ว รับผิดชอบไปคนละจาน เป็นไง
ไม่เหมือนลาบคั่วแบบ ที่เคยกินมีความเข้มข้นมีความเผ็ด
เหนือ อืม อืม
ร้านนี้ถือว่าทำอาหารรสชาติจัดจ้าน
อ่ะเดี๋ยวขอลองจิ้มไส้อั่วสักหนึ่งสไลซ์มาเลย ทานง่ายอร่อยจะบอกว่าคล้ายห่อหมกมีพัดไปทางห่อหมกนิดนึงเนี้ยแต่รสจัดเหมือนกันคุณผู้ชมองค์หญิงต้องรับทานของหวานด้วยเอาได้
เดี๋ยวไปจัดของหวานมาให้ จ้า นี่
คุณตาย
มาแล้วจ้า
ดูแลดิบดีมากอันนี้ขนมปังล้นก็คือของฉันเอง
ใช่จ้า
คนตักนี่คือต้องรู้ใจทำงานกันมานานกว่า5 ปีนะคุณผู้ชมขนมปังเอ่ยเฉาก๊วยเอ่ยอ่ะสิ่งที่โปรดปรานทางงานนะคุณผู้ชมวายนี่ไงฉ่ำน้ำแดงอยู่ด้านล่างเธอ ดูสิฉ่ำจิตฉ่ำใจแล้วน้ำแข็งเขาก็จะมาแบบเคี้ยวได้เคี้ยวดีเคี้ยวทั้งวี่เคี้ยวทั้งวันเนี่ยคุณผู้ชม
น้ำแข็งเขาก็สะอาดสะอ้านนะคุณมีเป็นแบบตู้แยกออกมาแล้วแบบมีเครื่องทำน้ำแข็ง
เป็นเครื่องทำน้ำแข็งอร่อยไหมเนี่ย
นี่แล้วทับทิมกรอบเม็ดโตๆกะทิล้นๆนี่ผมชอบมาก
คุณผู้ชมบอกว่าทำไมเราดูแบบกินขนมหวานอย่างคึกคักด้วยอากาศตอนนี้ด้วยเราก็แบบเจอของหวานตอนน้ำแข็งก็คือ
ชุดคุณนั่นแหละชุดคุณนั่นแหละ
<laughs>
ความหวานก็ดีคือเขาทำไม่หวานมาก อย่างตัวกะทิเน้นเป็นความหอมใครมาที่นี่อิ่มอร่อยแน่นอนนะครับและคุ้มค่ามาก145 บาท90 นาทีอิ่มแน่นอนกับร้านเฮือนหนมเส้น
ได้เวลามาอร่อยจัดเต็มกันแบบไม่อั้นกับร้านเฮือนหนมเส้น ร้านบุฟเฟ่ขนมจีนที่มีน้ำยาให้เลือกกว่า7อย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก น้ำเงี้ยว น้ำยากะทิ น้ำยาป่า แกงเขียวหวาน แกงไตปลา และซาวน้ำ บอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นอร่อยถึงใจสุดๆ และนอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีของทานเล่น และขนมหวานไว้คอยบริการอีกด้วย ทั้งอิ่มทั้งอร่อยและคุ้มค่าแบบนี้ ต้องแวะมากันให้ได้เลย เพราะปอและลิตาชิมแล้ว ขอการันตีเลยว่า ร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก ร้านเฮือนหนมเส้นนะครับอยู่ที่ถนนนครอินทร์นะครับจะอยู่ก่อนถึงแยกติวานนท์นั่นเอง
ค่ะ ใช่
ง่ายๆ search GPS ครับพิมพ์คำว่าร้านเฮือนหนมเส้น
จ้ะ
นะครับแล้วก็ที่ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับและหยุดทุกวันจันทร์เบอร์โทรศัพท์ครับ 0615146363 ครับผมแล้วที่ร้านเขาจะมีที่จอดอยู่ด้านในร้านเลย
เจ้าของร้านนี้ไม่ได้สวยอย่างเดียวแต่ว่าใจดีด้วยค่ะ
ถูกต้องครับผมวันนี้2ร้านในย่านนี้ร้านแรกจะเป็นคาเฟ่เนาะแต่ก็มีอาหารหลากหลาย
อาร์ติซานคือได้ถ่ายรูปด้วยทานของกรุบกริบ
เป็น loft นิดนึง
คือจะทานเล่นก็ได้ทานของคาวเป็นหลักเลยก็มีค่ะแต่ท้ายที่สุดเราก็พามาปิดท้ายเอาแบบนัวๆ
นวลๆแล้วราคาแบบสบายกระเป๋าแต่อิ่มจุกกลับบ้านและรสชาติอร่อยด้วยนะครับผมกับร้านเฮือนหนมเส้นนะครับใครมีร้านอะไรก็สามารถบอกเรามาได้เพิ่มเติมเนาะอยู่ย่านไหนของดีของเด็ดเป็นอะไรส่งมานะครับที่แฟนเพจชีพจรลงพุง
ถูก ค่ะ
IG ลงพุง .AMARINTV ตอนนี้เขามี TikTok แล้วนะครับ
จ้า
ไปตาม TikTok กันได้นะครับมีโลโก้ชีพจรลงพุงที่ไหนร้านนั้นอร่อยแน่นอน
ถูกต้องถูกต้องค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AMARINTV.